การมีบุตรเนี่ยจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราไหม และขวางการบรรลุธรรมไหม ไม่เกี่ยว นั้น เรา พระสูตรเนี่ยมีหมดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย เรามาแยกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยพระเจ้าพูดไหม ถ้าพระเจ้าไม่ได้พูด โยมต้องตัดไปเลย อนิจจังไม่แน่นอน เราจะฟังแต่ข้อมูลของพระพุทธเจ้า เพราะเรื่องพวกนี้พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง นะ เพราะนั้น พระเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ยเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตรภรรยา ข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันก็เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา บุคคลนี้เอาดีได้ทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม เห็นไหม ดังนั้นพระเจ้าปฏิเสธไหมการมีลูกไม่ได้บอกว่ามันเลว ไม่ได้ขวางกั้นมรรคผลนิพพาน คนมีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี่คุณกำลังเป็นโสดาบันแล้ว และในพระสูตรอื่นๆบอกศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานี้คือเหตุสมปรารถนา เหตุของการได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง คนจะพบกันได้ ด้วยศรัทธาศีลจาคะปัญญาเว้นสุตตะหนึ่งข้อ ถ้าเพิ่มสุตตะ เป็นเหตุสมปรารถนาและได้ยันมรรคผลนิพพาน คนเป็นกษัตริย์ก็ปรินิพพานได้ พระเจ้าจักรพรรดิก็ปรินิพพานได้ ยาจกก็เป็นโสดาบันปรินิพพานได้ ไม่จำกัด จำกัดที่อินทรีย์ห้าศรัทธาคุณมีพอไหม ความเพียรคุณมีพอไหมสติคุณฝึกหรือเปล่าสมาธิคุณเป็นอย่างไรและปัญญาคุณ รู้อริยสัจไหม นอกนั้นไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่นี้ ซึ่งแค่นี้คนจนก็มีกษัตริย์ก็มี ใครก็มีได้ อยู่ที่อดีตเขาเนี่ยทำมาหรือเปล่า นะ ดังนั้นตรงนี้ไม่ขวางโสดาบัน นะ ไม่ขวางการบรรลุธรรม ยังมีคุณธรรมได้ครบถ้วนทั้งหมด ไม่เป็นอะไรเลย นะ